ถามอะไรถามอะไร ไม่ก็ ไม่เปิดแล้วยังได้ยินไหม ว่าไง ว่าไงมีอะไร ไม่มีหรอกนะ อย่าไปว่าผมเซ็งเซ็งอะไรผมไม่เซ็งหรอกนะครับผมไม่มีอะไรเซ็งหรอกผมก็ตื่นเต้นอยู่อยู่ทุกวันเนี่ยอย่าไปเซ็งใครคุณเซ็งอะไรคุณมาว่าผมเองอะครับ ไม่มีเครียดนะครับผมไม่เครียดอะไรเลย เราถามก็ถามก็ดูดิถามก็ดูดิ ไม่มีไม่ก็ดูไปดูมากันนี่แหละครับ <laughs> ก็ เอาไม่ผมไม่ดูนะผมก็ดูใครดูก็ ผมจะไปดูใครมา อ๋อก็ก็ไปก็พรรคเดียวกันนี่แหละครับนะครับไม่เป็นไรหรอกครับ โอ้ก็มันก็ พลเอกประยุทธ์กับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะนะก็ไม่มีอะไรผมก็ ก็ท่านก็อยากไปอยู่นู่นก็ไปผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหาหรอกนะ โอ้ยผมไม่มีความขัดแย้งกันเลยอยู่กันมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วจะมาขัดแย้งกันคุณถามเลยคุณถามทุกวันเลยนะ ประชาชนรับทราบด้วยนะครับว่าผมไม่ได้มีความขัดแย้งนี่ผู้สื่อข่าวถามเองนะครับ ว่าให้ผมขัดแย้งผมว่าผมผมขัดแย้งใครผมไม่ขัดแย้งผมไม่ขัดแย้งกับคุณด้วยไม่ขัดแย้งกับใครทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องของท่านนายกต้องไปถามท่านนายกเองนะครับว่าเป็นแนวทางอะไรไม่รู้ก็ท่านจะไปก็ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าท่านจะไป โอ้ยผมไม่น้อยใจหรอกมันจะไปน้อยใจเลยผมมีลูกพรรคอีกร้อยกว่าคน สองร้อยสามร้อยคนนะครับที่จะต้องอยู่ที่จะต้องทำงานร่วมกันพรรคนี้จะต้องเป็นพรรคที่เป็นเป็นหลักให้กับประเทศชาติต่อไปนะครับอ่า ไม่มีเกี่ยวแล้วครับมีคุณว่าเองนะครับคุณว่าเองมี มีคุณวาสนานะว่าเองเท่านั้นนะครับ